แม่บอกว่า จะซื้อชุดให้หนูใช่ไหมจ๊ะ
จะให้ซื้อยังอ่ะ
ยังไม่ให้ซื้อไปเอาอีกงวดหนึ่ง
เนี่ยเอา
งวดที่แล้วหนูให้มา2 ตัวเนาะหางเดียว
ครับ
แล้วก็ยายในความให้
ครับ
3 ตัวใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
หนูขอพวงมาลัยกลมๆอ่ะ
ได้
พวงหนึ่ง แล้วก็ขอน้ำแดงน้ำเขียว น้ำแดง2 ขวด น้ำเขียว2 ขวด
ไม่เอาเก้าเนี่ย
9มันก็หลายบาทไง
แล้วแต่
9 ก็เอาน้ำแดงอย่างเดียว เอา9 ขวดก็เอาน้ำแดงกับน้ำเขียวปนกัน
ให้ได้9 ขวด
แต่ต้องไปหาหนูวันพฤหัส วันขึ้นครูหนู วันพฤหัส วันพฤหัสวันขึ้นครูหนูนะ มีพวงมาลัย กลมๆพวงหนึ่ง น้ำแดงน้ำเขียวเอา9 ขวด9แต่หนูยังไม่ให้ที่นี่นะหนูให้ที่นู่น
ออกไปให้ที่นู่น
ได้ไหมพ่อ
ได้
หนูให้วันนั้นหนูก็มา แม่เรียกหนูมาหนูก็มากัน
ชื่ออะไรนะลืมละ
โอ้ยชื่อวันทอง
วันทองนะ
เรียกวันทองก็ได้
แม่วันทอง
ใช่
วันนี้ไม่ให้เลย
โอ้ยไปเอาที่โน่นไม่ได้เหรอจ๊ะ
ได้แต่ว่า
หนูจะให้2 ตัวไว้ก่อนได้ไหม
ได้
จ้ะ เดี๋ยวหนูจะจดให้ หนูให้2 ตัวแต่หนูให้หวยใหญ่นะ
กับหวยลาวขอหวยลาวมั่งไม่ได้เนี่ย
หนูหวยลาวหนูไม่เป็นจ้ะ ปิดหมดแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนว่าปิดวันไหน
ไปวันพฤหัสไปหาหนูก่อนเที่ยงนะ
ครับ
มีพวงมาลัย ดาวเรือง พวงกลมๆอ่ะพวงเล็กๆกลมๆแล้วก็น้ำแดงน้ำเขียว พอตอนแรกแม่บอกถ้าถูกกันจะซื้อชุดให้หนู
ครับ
พ่อก็ถูกหนูรู้ พ่อจำไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ พ่อก็ถูกหน่อยเดียวเนาะ
ครับ
ถูกคนละ100 200แม่ก็ถูก คนคาเป๋ก็ถูก
บอกคนขับเป๋แล้วเมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยวหนูจะให้มา หนูจะให้มาใหม่ถ้าวันครูวันเปิดของหนูเลย
ต้อง เข้าไป สองวัดไหมไปหาหลวงพ่อสมหวังด้วยไหม
ก็พ่ออยากไป มีคนถูกกับแม่ตั้งหลายเนี่ยเขา พยายามตามหาแม่อยู่นะ แม่ไม่ให้เบอร์โทรเขาไว้วันนั้นที่ในวัดก็ ถ้าจะไปในวัด ก็ไปขอเขานะ
วัดไหน วัดหลวงพ่อเปิ่น
วัดเอาวัดหลวงพ่อเปิ่นองค์เดียวก็ได้ คนเดียวก็ได้วันกลับถึงมาหาหลวงพ่อเนาะ มาหาหลวงพ่อสมหวัง ยังไม่ต้องซื้อชุดไปให้หนูนะถ้าถูก งวดนี้แล้วไปหาหนูนะจ๊ะ
ครับ
หนูชื่อแม่วันทองตะเคียนวันทองหนู เดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้สองหาง แล้ววันหวยออก
เขียนวันนี้เลยใช่ไหม
จ้า หรือจะไปเอาที่โน่นจ้าเดี๋ยวหนูเขียนมาให้เลยที่โน่นข้างบนหางเดียว ข้างล่างหางหนึ่ง
เขียนไว้ก่อนก็ได้ว่ามันจะตรงกันไหม
โอ้ยหนูให้ตัวเดียวเท่านั้นแหละ งวดที่แล้วหนูก็ให้มาตัวเดียว หางเดียว นี่หนูก็จะให้หางเดียวตัวเดียวอีกสีแดงสี แต่หนูอยากได้สีเขียวๆ แดงๆก็ได้ แม่กับพ่อกลับมาไหนจ๊ะ
ถ้ากลับพรุ่งนี้ไม่ได้ก็วันจันทร์
มาหาหนูได้ไหม
พรุ่งวันจันทร์นะ
จ้ะหนูจะให้สามตัว
ได้
ให้หนูจะให้สามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างอย่างละหาง เพราะตอนนี้เขากำลังมีงาน
วันนี้ยังปล่อยไม่ได้นะ
จ้ะ มาหาหนูนะตอนไหนก็ได้หนูได้รับแล้วรับของแม่ของพ่อแล้ว เรียกหนูตะเคียนทองเฉยๆนะ ถ้าถูกวันนี้ซื้อชุดเอาชุดอะไรก็ได้ชุดสีแดงสีเขียวก็ได้จ้าเอามาให้หนู ไม่ต้อง